วันนี้เรามาทำทับทิมกรอบที่สีม่วงแช่ดอกน้ำอัญชันกันนะคะ ซึ่งเราจะได้แปลกใหม่แบบไม่ซ้ำไม่ซ้ำเดิมไม่จำเจทำไมต้องเป็นสีชมพูอะไรประมาณอย่างนี้เนาะทีนี้นะคะตั้งน้ำตั้งน้ำร้อนให้ร้อนแค่นี้ค่ะปิดเตาเลยแล้วก็เอาดอกอัญชันมากน้อยตามชอบเท่าที่มีเลยนะคะแช่ไปสัก สี่ห้า นาที เพื่อให้เขาออกสีแล้วก็เอาดอกออกแบบนี้นะคะแล้วก็กุ้งจะบีบน้ำมะนาวไปสักซีกหนึ่ง เพื่อให้สีของน้ำอัญชันเข้มเข้มเป็นสีม่วงขึ้นนะคะ รอให้น้ำเขาเย็นก่อนนะค่อยเอาแห้วมาแช่นะคะล้างแห้วให้สะอาดแล้วกุ้งวันนี้กุ้งแช่ไปประมาณสองชั่วโมงเนาะเขาจะได้ติดสีดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็เทน้ำออกพักให้สะเด็ดน้ำทีนี้เรามาทำส่วนของน้ำเชื่อมกันเลยนะคะน้ำเปล่าห้าร้อยกรัมน้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมใบเตย สองสาม ใบนะคะเอาไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดเลยนะคะพอเขาเดือดเสร็จแล้วเราจะหรี่ไฟลงนะคะปล่อยให้เขาเดือดอีกสิบนาทีเพื่อให้ใบเตยเขาสุกและหอมน้ำเชื่อมก็จะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ และทีนี้เราเอาแห้วที่ให้พักให้สะเด็ดน้ำมาคลุกกับแป้งมันนะคะจะมากน้อยตามชอบเลยสมมุติว่าเราคลุกไปรอบแรกแป้งมันเขาติดไม่ดีหมายถึงว่าติดยังไม่เป็นที่พอใจแล้วก็คลุกรอบที่สองคลุกรอบที่สามตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ระหว่างเรารอให้น้ำเชื่อมแบบตั้งให้ครบสิบนาทีเราก็มาทำส่วนของกะทิกันนะคะกะทิห้าร้อยกรัมเกลือสองช้อนชานะคะเอาไปตั้งไฟให้เดือดปุดๆเล็กน้อยปิดเตาพักไว้เลยจ้ะ อันนี้คือน้ำเชื่อมนะคะที่เราปล่อยให้เขาเดือดไว้ประมาณสิบนาทีนะคะใบเตยจะได้สุกและหอมแล้วก็เอายกลงพักให้เย็นเลยนะแล้วก็ตั้งไฟ เอากะทิมาตั้งไฟต่อให้ให้เขาเดือดปุดๆเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยและทีเนี้ยเราก็มาตั้งน้ำร้อนเลยค่ะตั้งให้เขาเดือดแล้วก็มีน้ำเย็นอีกอันนึงนะอาศัยน้ำแข็งไปเลยนะคะเพื่อที่จะเอามาลวกเอาเราจะเอามาต้ม เม็ดทับทิมกรอบของเรานะคะ คนด้วยนะถ้าไม่คนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะติดก้นก้นกระมังอะนะคนด้วยอย่าให้เขาติดนะคะและทีนี้พอเขาลอยขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเรากุ้งจะปล่อยให้เขาลอยอีกประมาณหนึ่งนาทีเนาะเพื่อแน่ใจว่าแป้งจะได้สุกดีแล้วก็ตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ ทำไปแบบนี้จนหมดเลยแล้วก็พอมันสุกเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาทับทิมกรอบที่สุกแล้วนะเอาไปพักให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะ ทีนี้เราก็เอาทุกสิ่งอย่างมาผสมกันเลยค่ะเอาทับทิมกรอบมาแช่ในน้ำเชื่อมเอากะทิที่เราทำรอไว้ใส่เข้าไปเลยใส่ไปทั้งหมดด้วยกันเลยค่ะแล้วก็อันเนี้ย กุ้งว่ามันกินแล้วมันหวานพอดีนะถ้าไม่ถ้าโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใส่น้ำแข็งอะเพิ่มความหวานไปได้เลยนะตามใจชอบเวลาอีตอนทำน้ำเชื่อมอะค่ะเพิ่มความหวานไปอีกนิดนึงก็ได้นะถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะคือแบบมันลำขนาดชื่นใจมากโคตรอร่อยขอบอกแล้วทำง่ายด้วย ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ